สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาเล่าเรื่องราวหนังสั้นจากซีรีส์ชุด Love, Death and Robot ซึ่งมีคนชื่นชอบและเรียกร้องให้ทำอีกหลายคน แอดก็เลยจัดมาให้ สอง ตอนที่มีเนื้อหาน่าสนใจกับตอนที่มีชื่อว่า ผู้ดูดวิญญาณ และซีม่าบลูครับ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แอดมีโปร YouTube ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ YouTube Premium ราคาพิเศษ หกสิบเก้า บาท ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้ Premium แล้วดียังไง ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น ล็อกหน้าจอก็ยังฟังเรื่องราวสนุกๆจากช่อง Must Z ได้ แถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงลื่นๆไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สมัครได้ ติดโปรเก่า สามารถย้ายได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร แอดไลน์ at พี เอ็ม วาย ที ยี่สิบสี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง Must Z นะครับ Sucker of Souls ผู้ดูดวิญญาณ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชายสองคนกำลังวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างอย่างตื่นตระหนก อยู่ภายในอุโมงค์มืดที่เต็มไปด้วยแมว ดรไซอัน ชายชราร่างเล็ก และฟลินต์ อดีตทหารรับจ้างร่างกำยำ ที่มีเลือดอาบเต็มตัวทั้งสองคน ต่างก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จนกระทั่งด็อกเตอร์นั้นสะดุดล้ม แต่ฟลินต์ก็ได้เข้ามาประคอง และยังเร่งให้ด็อกเตอร์นั้นวิ่งให้เร็วกว่าเดิม ก่อนที่เจ้าสิ่งนั้นจะตามมาทัน ทันใดนั้น เสียงคำรามก็ดังขึ้นมาจากความมืดทางด้านหลัง ฟลินต์จึงได้หันกลับหลังไปยิงสกัดเจ้าสิ่งที่ไล่ล่าตามพวกเขามา แต่ก็ดูเหมือนว่ากระสุนปืนนั้นจะไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อย หลอดไฟค่อยๆแตกกระจาย และความมืดก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ แล้วหนังก็ย้อนกลับมาเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ด็อกเตอร์ได้ทำลายผนังของสุสานแห่งหนึ่งแล้วมุดเข้าไปในช่องผนังนั้น ด็อกเตอร์ได้เรียกไซมอน ผู้ช่วยวิจัยให้เข้ามาในอุโมงค์นั้น พร้อมทั้งบอกว่านี่เป็นแบบทดสอบ เมื่อไซมอนเข้าไปด้านในเขาก็พบว่าที่นั่นมีศิลาจารึกอักขระอยู่ ด็อกเตอร์ให้ไซมอนลองแปลดู ไซมอนจึงอ่านอักขระโบราณนั้นว่า ฝังไว้ที่นี่ จอมเขมือบเด็ก Black Prince ผู้ดูดวิญญาณ เมื่อฟลินได้ยินก็ขำ ว่าประโยคไร้สาระพวกนี้มันต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ สักพัก มิกกี้ ลูกน้องของฟลินก็ได้วอลมาถามว่าทางด้านฟลินนั้นเป็นยังไงบ้าง ฟลินจึงบอกว่าเขาอยู่ในสุสานนี่มานมากกว่าชั่วโมงแล้ว เพราะด็อกเตอร์นั้นทำงานช้ามาก ลูกน้องจึงได้บอกว่าให้บอกด็อกเตอร์ให้เร่งทำงานหน่อยได้ไหม เพราะว่าอากาศทางด้านนี้มันหนาวมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งฟลินก็รับปากว่าจะบอกให้ จากนั้นไซมอนก็วิ่งมาเอาอุปกรณ์ แล้วเอากระดาษกับแท่งคาร์บอนไปลอกลายอักขระ ทว่าขณะที่กำลังทำงาน ไซมอนก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ด้านใน จึงได้เอาโคมไฟไปส่องดู แต่ก็ยังมองอะไรไม่เห็น แล้วไฟก็ติดติดดับดับๆซึ่งพอไฟติดอีกครั้ง ก็มีบางสิ่งปรากฏตัวห้อยหัวลงมาต่อหน้าเขา ไซมอนกรีดร้องด้วยความตกใจ เขารีบวิ่งออกมา แต่เจ้าปีศาจก็เดินตามเขาออกมาด้วยเช่นกัน ด้วยความตกใจ ไซมอนจึงหกล้มลงกับพื้น ปีศาจได้เดินมาหยุดต่อหน้าเขา แล้วลืมตาโพลงขึ้น เผยให้เห็นในตาสีแดงราวกับโลหิต ไซมอนร้องเรียกหาด็อกเตอร์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่มันก็ไม่ทันการเสียแล้ว ปีศาจได้พุ่งเข้ามากัดคอไซมอนจนเลือดสาด ฟลินต์เอาปืนเล็งไปที่ปีศาจแต่ก็ไม่กล้ายิง เนื่องจากกลัวว่าจะยิงถูกไซมอน เจ้าปีศาจเมื่อได้ดูดเลือด ร่างกายของมันก็ค่อยๆเปลี่ยน จากชายแก่ผอมแห้ง กลายเป็นปีศาจรูปร่างใหญ่โต และในตอนนั้นเอง มันก็กางเล็บให้ยืดยาวออกมาราวกับใบดาบ แล้วเสียบทะลุหน้าอกของไซมอนจนทะลุ ผ่าตัวเขาออกเป็นสองซีก จนเลือดกระจายมาโดนด็อกเตอร์แล้วก็ฟลินต์ เลือดของไซมอนที่กระเด็นไปใส่ปีศาจทำให้ร่างกายของมันใหญ่โตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ฟลินต์ได้ยิงใส่มัน แต่ก็ไม่ระคายผิวของมันเลยแม้แต่น้อย เขาจึงรีบบอกให้ด็อกเตอร์วิ่ง แล้วก็พบว่าด็อกเตอร์น่ะใส่เกียร์หมาวิ่งไปก่อนที่ฟลินต์จะส่งสัญญาณเตือนซะอีก ระหว่างที่วิ่งหนี ฟลินต์ก็ได้วอบอกให้มิกกี้และแกรี่เตรียมอาวุธเอาไว้ให้พร้อม แล้วเขาก็จุดพลุไฟพาด็อกเตอร์วิ่งหนี แต่เจ้าปีศาจก็ได้ตามมาทัน และเมื่อได้เห็นตัวมันชัดๆ ด็อกเตอร์ก็บอกว่ามันคือ Impaler Dracula ปีศาจกระหายเลือด เจ้าปีศาจได้กระโดดลงมาจากเพดาน แล้วเดินตรงมายังพวกเขา ฟลินต์จึงยิงปืนใส่หัวมัน แต่กระสุนกลับทะลุร่างของมันออกไปโดยที่แทบจะไม่ได้ทำความเสียหายให้กับเจ้าปีศาจเลย ฟลินต์ได้ยกปืนขึ้นมาจะยิงต่อแต่ก็กลับพบว่ากระสุนของเขานั้นหมดแล้ว ยังไม่ทันที่ฟลินต์จะได้บรรจุกระสุนใหม่ เจ้าปีศาจก็เดินเข้ามาจับตัวเขายกขึ้นจากพื้น ฟลินต์ใช้มีดพกฟันตอบโต้ แต่ก็หาได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยไม่ ปีศาจได้พูดกับเขาด้วยภาษาประหลาด ด็อกเตอร์จึงแปลให้ฟังว่า มันบอกว่าฟลินต์เป็นนักรบ และมันก็ยังชอบที่จะกินหัวใจที่ยังเต้นตุบๆของนักรบอีกด้วย ฟลินต์จึงฟันไปที่มันอีก จนมีดหัก และเศษมีดที่หักก็ลอยไปปักอยู่ตรงหน้าด็อกเตอร์ และในขณะที่ฟลินต์กำลังจะถูกมันขย้ำนั่นเอง ดราคูล่าก็ชะงักไป เนื่องจากมีแมวตัวหนึ่งเดินเข้ามา ดวงตาของมันได้เปลี่ยนเป็นรูปร่างของแมว แล้วมันก็ปล่อยฟลินต์ลงทันที ด็อกเตอร์จึงอธิบายว่ามันไม่ชอบแมว ตามตำนานเล่าว่าร่างกายของมันเคยมอดไหม้เพราะกินแมวเข้าไป ชาวบ้านจึงทรมานมัน โดยการนำแมวหลายร้อยตัวมาที่ป้อมปราการนี้ จากนั้นอิมเพลเลอร์ก็ได้จากไป ฟลินต์จึงได้อุ้มแมวขึ้นมาแล้วพาด็อกเตอร์ออกมายังห้องที่ลูกน้องของเขาอยู่ได้สำเร็จ แล้วบอกให้ลูกน้องนั้นรีบปิดประตูทันที มิกกี้เห็นฟลินต์อุ้มแมวอยู่จึงสงสัยว่าอุ้มแมวมาทำไม ฟลินต์จึงบอกว่าแมวเป็นสิ่งที่จะคุ้มครองพวกเขา เพราะด้านนอกนั้นมีสัตว์ประหลาดที่จะกินเราอยู่ แต่ลูกน้องก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเรื่องที่ฟลินต์พูด ฟลินต์จึงให้ด็อกเตอร์เป็นคนช่วยยืนยัน พร้อมทั้งบอกว่าไซมอน ผู้ช่วยวิจัยของด็อกเตอร์ก็โดนกินไปแล้ว และตอนนี้ทางออกเดียวที่จะออกไปจากที่นี่ ก็คือทางที่มีอิมเพลเลอร์อยู่ แล้วก็ถามต่อว่าตอนนี้มีอาวุธเหลือมากน้อยแค่ไหน แกรี่จึงตอบว่าเหลือไม่มาก ตอนนี้ก็มีกระสุนปืน พี เก้าสิบ อยู่สองกล่อง กระสุนปืนพกสี่แม็ก ปืนลูกซอง กระบอง ไวน์เก่าแก่ และก็ระเบิด ซี โฟร์ แต่เมื่อด็อกเตอร์ได้ยินก็บอกว่ามันยังไม่พอ เราไม่ได้จะสู้กับผู้ก่อการร้ายตาลีบัน แต่เรากำลังต่อสู้กับปีศาจดึกดำบรรพ์ที่เอาชนะทหารทั้งกองทัพ แล้วกัดกินเครื่องในจนหมดมาแล้ว ซึ่งฟลินต์ก็รู้สึกเซ็ง เพราะข้อมูลที่ด็อกเตอร์บอกนั้น ดูจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย ทันใดนั้นเอง ประตูที่ปิดไว้ก็โดนกระแทกอย่างแรง จนไม้ที่กั้นประตูไว้ปริออก ฟลินต์ถามหาแมวที่ช่วยชีวิตพวกเขา แต่ในขณะนั้น แมวกำลังติดภารกิจกับแมวอีกตัวหนึ่งอยู่บนขื่อ ฟลินต์จึงถามด็อกเตอร์ว่าจะให้ทำยังไง ด็อกเตอร์ที่กำลังลนลานก็กลับตอบไปว่า เขาเป็นนักโบราณคดีนะ ไม่ใช่นักวางแผนการรบ แต่ฟลินต์ก็สวนกลับทันทีว่า ผมเป็นทหารเก่านะไม่ได้นักปราบผี แต่ถึงจะทำได้ไม่ดี ผมก็จะไม่ถอยเด็ดขาด พวกเราต้องชนะ
อืม บางทีถ้ารู้ตัวว่าทำได้ไม่ดี ถอยให้คนที่มีความสามารถมาทำแทนก็ได้นะพี่
ด็อกเตอร์ได้ยินก็กลัวว่าทหารเก่าจะพาทุกคนไปตาย จึงรีบกางแผนที่สุสานนี้ขึ้นมาแล้วก็เล่าว่า ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาให้ต้านทานการล้อมโจมตี ต้องมีทางออกอื่นอยู่แน่ๆ ซึ่งในแผนที่ก็ได้แสดงให้เห็นเครื่องหมายจุดทางออกอื่น เมื่อเห็นแล้ว ด็อกเตอร์จึงได้ย้ายลงและทำลายผนังทางด้านหลังห้อง ซึ่งมันก็คือประตูลับไปสู่ทางออกนั่นเอง ทางด้านอิมเพลเลอร์ก็ยังกระแทกประตูอย่างต่อเนื่อง แกรี่จึงถามฟลินเรื่องระเบิด ซี โฟร์ ฟลินจึงบอกให้จัดการได้เลย แค่อย่าให้เกิดการระเบิดหนัก จนปราสาทถล่มลงมาก็พอ เธอจึงเอามันไปติดตั้งที่ประตู อิมเพลเลอร์ได้ถอยกลับออกไปอีกครั้งเพื่อกระแทกประตูอีก แต่ในเวลาเดียวกัน ประตูก็เปิดออก แล้วฟินและมิกกี้ก็ได้ระดมยิงใส่มันจนพรุนไปทั้งตัว รวมถึงจุดยุทธศาสตร์ของมันด้วย เพื่อถ่วงเวลาให้แกรี่ติดตั้งระเบิดได้สำเร็จ จากนั้นฟลินก็ได้สั่งให้ปิดประตู เมื่ออิมเพลเลอร์พังประตูเข้ามาก็ไม่เห็นใครแล้ว ระหว่างที่มันกำลังเดินสำรวจก็ได้พบระเบิด ซี โฟร์ ที่กำลังส่งเสียงนับถอยหลัง พร้อมทั้งกระดาษเขียนข้อความจากแกรี่ว่า ไปตายซะ จากนั้นระเบิดก็ทำงาน ระเบิดร่างของอิมเพลเลอร์จนแหลกสลายไป พวกเขาหนีออกมาทางอุโมงค์ประตูลับ แต่ระหว่างที่กำลังวิ่งหนี แรงระเบิดของ ซี โฟร์ นั้นก็ทำให้เพดานถล่มไล่ตามหลังพวกเขามา จนพวกเขานั้นกระเด็น นั่นเป็นเพราะถึงแม้ฟลินจะเตือนแกรี่ในเรื่องปริมาณของระเบิดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นสายบ้าการทำลายล้าง จนวางระเบิดมากเกินไปนั่นเองครับ และเมื่อควันจางลง ฟลินก็ตำหนิลูกน้องว่าคำนวณผิดทุกทีเลยนะ แต่แกรี่นั้นก็ดูจะไม่สำนึกใดๆ แถมยังบอกว่าเหลือก็น่าจะดีกว่าขาดนะ จากนั้นฟลินก็ถามด็อกเตอร์ว่าอุโมงค์นี้จะพาออกไปที่ไหน ด็อกเตอร์จึงบอกว่าน่าจะไปที่ห้องขังเพิ่มเติมนะ แต่พอฟลินจุดพลุไฟขึ้น เขาก็ได้เห็นเหล่าอิมเพลเลอร์จำนวนมากเกาะอยู่ภายในห้อง และพวกมันกำลังตื่นขึ้นมาเพราะแสงไฟ ซีมาบลู ณ กลางทะเลแห่งหนึ่ง แคลร์นักข่าวสาวกำลังนั่งเรือไปพบกับบุคคลลึกลับคนหนึ่ง เพราะว่าเธอได้รับบัตรเชิญให้ไปสัมภาษณ์ซีมาบลูจิตรกรชื่อดัง ก่อนที่เขาจะนำเสนอผลงานชิ้นสุดท้ายของเขา ซึ่งหลายปีมานี้เธอเคยขอสัมภาษณ์เขาไปหลายครั้ง แต่ก็โดนปฏิเสธมาโดยตลอด และเธอก็แปลกใจว่าทำไมจู่ๆเขาถึงเปลี่ยนใจ และเป็นคนเชื้อเชิญเธอมาสัมภาษณ์เองแทน ซึ่งประวัติของซีม่านั้นไม่ค่อยมีคนรู้มากนัก ว่ากันว่าเขาเริ่มอาชีพศิลปินด้วยการวาดภาพคน แต่ต่อมาซีม่าก็คิดว่าภาพมนุษย์นั้นมันเป็นเรื่องราวที่เล็กเกินไป เขาจึงค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น เขามองไปยังตัวจักรวาลทำให้เขาเริ่มวาดจิตรกรรมฝาผนังที่ยิ่งใหญ่ ซีม่าได้วาดรูปจักรวาลอันสวยงาม แล้วจัดแสดงจนมีชื่อเสียง แต่แล้ววันหนึ่ง ซีม่าก็ได้เปิดเผยภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แตกต่างออกไปจากเดิม เพราะตำแหน่งตรงกลางภาพนั้นปรากฏสี่เหลี่ยมเล็กๆสีฟ้าขึ้นมา หลังจากนั้นตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา รูปทรงนามธรรมสีฟ้าก็ได้เปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆ และโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงเป็นเฉดสีฟ้าเดิมเสมอ และนั่นคือที่มาของชื่อซีม่าบลูหลังจากนั้นซีม่าก็ได้เปิดเผยจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเป็นครั้งแรก ซึ่งในตอนนั้นหลายคนก็เชื่อว่าเขาได้นำพางานศิลป์ไปไกลที่สุดแล้ว แต่ความจริงหาได้เป็นแบบนั้นไม่ เขายังผลิตจิตรกรรมฝาผนังสีฟ้าออกมาเรื่อยๆ อีกทั้งมันก็ยังใหญ่โตขึ้นจนมีขนาดมหึมาจนออกไปนอกโลก ดังนั้นเมื่อคนพูดถึงยุคแห่งสีฟ้าของซีม่ามักจะนึกถึงงานภาพขนาดใหญ่โตมหึมา แต่ทว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น เขายังใช้หุ่นยนต์พ่นสีใส่อุกกาบาตให้เป็นสีฟ้า ก่อเกิดงานศิลป์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และสร้างชื่อเสียงให้ซีม่าอย่างแท้จริง แต่แม้ซีม่าจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่เขาก็ยังไม่พอใจ ทำให้เขายังอุทิศตัวเพื่อสร้างงานศิลป์ที่สุดโต่งต่อไป เมื่อแคลร์มาถึงท่าเรือของซีม่าบลู เขาออกมาต้อนรับเธอด้วยตนเอง แคลร์ตกใจกับร่างกายของเขาที่ดูตัวโตใหญ่เหนือมนุษย์ แต่เขาก็ปลอบเธอว่าไม่ต้องตกใจเดี๋ยวก็ชิน กว่า หนึ่งร้อย ปีมาแล้วที่เขาไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเลย แต่วันนี้ที่เขาเชิญแคลร์มา เพราะต้องการให้แคลร์ช่วยเล่าเรื่องราวของเขา แล้วเขาก็พาเธอเดินเข้าไปด้านใน ซึ่งในตอนนั้นแคลร์ก็ได้เล่าเรื่องราวว่าซีมาเป็นชายหนุ่มรูปงาม ถึงแม้ว่าเขาได้เปลี่ยนร่างกายของเขาทั้งหมดไปแล้วก็ตาม มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งชื่อว่าคาคอฟเอทซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องของการดัดแปลงไซเบอร์เนติกต้องห้าม และซีมาได้ไปที่นั่น เพื่อผ่านกระบวนการทางชีววิทยา ที่ทำให้เขาสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดโหดได้ โดยไม่ต้องใช้ชุดป้องกัน เขาสามารถมองเห็นทุกสเปกตรัมทุกเฉดสี เขาไม่ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ ผิวหนังของเขาถูกเปลี่ยนเป็นสารโพลิเมอร์ความดันสูง ทำให้เขาออกไปผจญภัยในอวกาศได้ แต่ซีมาก็ตระหนักได้ว่าจักรวาลพูดความจริงออกมาอยู่แล้ว ซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งที่เขาสื่อสารผ่านงานศิลปะอย่างมาก ซีมาพาแคลร์มาที่แห่งหนึ่งแล้วบอกว่าการแสวงหาความจริงนำพาเขามาที่นี่ สิ่งนี้จะเป็นงานชิ้นสุดท้ายของเขา ก็คือสระว่ายน้ำ แคลร์ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นสระว่ายน้ำ ซีมาจึงว่า มันไม่ใช่สระว่ายน้ำธรรมดา เขาเล่าต่อว่าเมื่อนานมาแล้วสระว่ายน้ำนี้เป็นของหญิงสาวที่มีความสามารถ ซึ่งเธอได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์เป็นสิบสิบตัวเพื่อใช้งานทำงานต่างๆภายในบ้าน แต่หุ่นที่เธอชอบมากที่สุด ก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำหุ่นนั้นทำงานอย่างหนัก มันขัดกระเบื้องสระน้ำอย่างขยันขันแข็ง แต่ว่าเธอก็ไม่ได้พอใจเพียงแค่นั้น เธอจึงใส่ระบบการมองเห็นสีสันให้กับมันด้วย พร้อมทั้งสมองที่ใหญ่พอที่จะประมวลผลข้อมูลการมองเห็น ให้เป็นแบบจำลองของสิ่งแวดล้อมได้ เธอยังใส่ความสามารถในการตัดสินใจด้วยตัวเองให้กับมันอีกด้วย เพื่อออกแบบกลยุทธ์ต่างๆในการทำความสะอาด เธอยังใช้หุ่นนี้ทดลองฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ทำให้มันตระหนักรู้มากขึ้นเรื่อยๆ พอหญิงสาวตายลง หุ่นยนต์นี้ก็ถูกส่งต่อไปยังเจ้าของคนแล้วคนเล่า และพวกเขาก็ดัดแปลงเพิ่มเติมส่วนต่างๆให้กับมัน ทุกๆการเปลี่ยนแปลงทำให้มันมีชีวิตมากขึ้น และในท้ายที่สุดก็กลายเป็นตัวของซีม่าบลูนั่นเอง ความจริงอันน่าเหลือเชื่อนี้ทำให้แคลร์ต้องตกใจว่าจิตรกรเอกระดับโลกคนนี้เป็นหุ่นยนต์มาโดยตลอด และซีม่าก็เล่าต่อว่าสระว่ายน้ำที่แคลร์เห็นนี้ก็คือสระว่ายน้ำที่เขาเคยทำงาน เขาไปขุดและย้ายมันมาที่นี่ แคลร์ยังสงสัยว่าซีม่าเป็นมนุษย์ที่มีชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์นี่ แต่ซีม่าก็บอกว่าเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าตัวเองกลายเป็นอะไรกันไปแล้วกันแน่ และที่ยากกว่าก็คือการจดจำสิ่งที่ตนเองเคยเป็น สีฟ้าของแผ่นกระเบื้องสระว่ายน้ำนั้น บริษัทผู้ผลิตเรียกมันว่าสีซีม่าบลู ซึ่งนั่นก็คือสิ่งแรกที่เขาเห็น สิ่งเดียวที่เขารู้และต้องรู้ ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นงานศิลป์ของเขานั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อสระว่ายน้ำเสร็จ ซีมาก็จัดแสดงผลงาน มีผู้คนจำนวนมากมายมาชมผลงานศิลปะนี้ ท่ามกลางราตรีอันมืดมิด สระน้ำสีฟ้าส่องสว่างกลางความมืด สีมาได้ปรากฏตัวออกมา เขาถอดชุดคลุมและกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำ จากนั้นเขาก็ค่อยๆปิดการทำงานของสมองระดับสูงเพื่อทำลายตนเอง ให้เหลือไว้เพียงแต่ส่วนที่จะรับรู้สิ่งแวดล้อมรอบๆ แล้วร่างกายของเขาก็ค่อยๆแยกออกเป็นชิ้นส่วนและสุดท้าย เจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดสระว่ายน้ำก็ออกมาจากร่างของซีมาบลู และมุ่งหน้าไปทำความสะอาดกระเบื้องสระว่ายน้ำตามที่มันเคยทำ ซึ่งเป็นสิ่งที่มอบความสุขและความหมายของชีวิตให้กับมัน และในท้ายที่สุด การแสวงหาความจริงของซีมาบลูก็ได้จบสิ้นลง เพราะว่าเขาได้กลับบ้านแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ปิดการทำงานของตนเองลง โดยสรุปนะครับซีมาบลูจิตรกรเอกที่สร้างสรรค์ผลงานสุดโต่งที่ทุกคนคิดว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงตนเองเป็นไซบอร์กเพื่อที่จะได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนั้น แท้จริงแล้ว เขาเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกดัดแปลง จนเริ่มจำตัวเองไม่ได้ ว่าตนเองคืออะไรกันแน่ เกิดมาเพื่อจุดประสงค์อะไรทำไมสีฟ้าจึงเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับเขา และเมื่อเขาได้ค้นพบความจริงของความหมายของชีวิต เขาก็ได้เลือกที่จะปิดตนเองลงครับ และเรื่องสั้นในชุด Love, Death and Robot ในตอน Zima Blue นั้น ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปดจุดสี่ คะแนน และตอน Sucker of Souls ได้รับคะแนนไป หกจุดห้า คะแนนครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ